สวัสดีครับพี่น้อง โอ้แดดคัก ไปหอดไซเลยเวทีเนาะ เราต้องลุยแดดครับพี่น้อง เราไม่กลัวแดดนะครับเพราะว่า เราก็ไม่ได้ตากแดดเยอะ โอ้กำลังจะตั้งเวทีครับพี่น้อง พูดนะ พูดโอ้ เสียซิดเขาเออเขาลุยอยู่พุ่นไปพี่น้อง กำลังจะตั้งเวทีครับ โอ้แดดหอดครับ โอ้ยหอดหอดหอด ทงคักทงแน่ หอดบ่ โอ้ยแดดหอด ซอกกุ้งไม่ร้อนเลยซอกกุ้ง โอ้ย โอ้ย ขั้วแห้งไม่หมด โอ้ย แดดบนรอดสองเท่านะ แดดแดดบ่
ตายเอ็ดเด็ดแล้ว
แดด ที่จะไปใส่ไหม แดดคักแดดแน่
มันบ่มีมึงไปแล้วยังได้แดด
ป้าด ขนาดว่าท่านหอดมีนาเมษาเลยนี่
แม่น
เฮ้ย ดาราประจำช่องมัน คนเบิ่งมันดีๆมันร้องเพลงเบิ่งคลิปเดียวนะ
เออ จอดใจจะได้รถเจ้า
พูดได้เขาจอดอาหารมันแดด แดดสุดๆแล้วครับ กำลังจะตั้งเวทีนะครับ อู้ ปาดพี่น้องฟังสายเขาอยู่จังไหนเนาะ ปาด เจ๊หน่วยจะอยู่จังไหน โอ้ โอ้ย โอ้ย ไม่ใช่แล้วไปใส่
โปรดอย่าถา
อาม
มว่าเขาเป็นใคร
จะกินยาเขาครับยัง
บ่มีเด้นี่
โอ้
โจโลอยู่นี่หิวหัวน้ำเย็นพุ่น
ขี่ผ่านในตลาดคือบ่ซื้อ
มีหยังตลาดมีหยัง ตลาดเกษตรบ่มีหยังเนี่ยล่ะ
บ่ ไปกึกไปไหนวะ
บ่อยู่ห่มบ่อยู่สุ่มบัด
ซุ่มไหน
นี่
อืม ไปหาเลาะกินแล้ว
พากันไปนอนไส บ่แม่นอยู่นำเงารถเงาเรือ เจ้ามาแต่ไส
ก็จะบ้าน
บ่แม่นเดี๋ยวนี้แหม
นี่หยัง
นี่จะมาแต่รถนี่บ่
รถไฟอยู่
ฟ้าน้ำจะคือออกดีแท้
เออออกน้ำออกหลายหลาย
ยังเมินน่ะ
หมื่นหา
เมื่อละ
อืม
ท่อกันน่ะหน้าหน้ายัง
หก
หน้าหก
หกนิ้ว เหลืออีนี่บ่นี่เหลืออัน เฮ็ดอีนี่ขึ้นไปสี่ห้าหมื่นพุ่นละ
ซัมเมิดบ่
เออสมอกเสมอ เอออยู่หันละอยู่หันละเออ นี่ล่ะ กำลังจะตั้งเวทีครับพี่น้อง
โอ้ย ข่อยร้อนข่อยบ่ไปอยู่เทิง ภาพข่อยแยกไปจักอยู่ไส
ครับอยู่ในวัดละ
พากันไปไสหันไปนอนห่ม
อุ้ย แดดคักแดดแน่
จะมาแต่ว่านบ่
ให้เด้มาล่ะเจ้าภาพ
มาแต่ว่านบ่
บ่ขอยมาออกมาวังหกโมงเจ็ดโมง
มาใส่เจ้าภาพ
เฮ้ย
บ่พอหยุดบ่
เฮ้ยเด้ ครับผม
หัวบ่นี่ครับ
แม่นครับผม
นี่เอาของมาลงให้
มามาเลยครับ
ออกไปทางนี้นะ
ออกมาผิดก็ได้ มาแม่ไม่หน่อย เจ๊ใหญ่เขาอยู่พอดี
อือ
ถามหาอยู่เพิ่นว่า อุ้ย
เหยียบของเพื่อนนั่นแหมโอ้ยเอามาตาบ่มือเนาะขี่รถอ่ะนะ
เกือบซื่อๆ
บ่ทันเหยียบดอก
ตรงไปตรงไป
บ่ทันเหยียบดอกเกือบซื่อๆ
ตาบ่เบิ่งเลยขี่รถ
อ้าว
สาข้าวเบิ่งกับแม่ครัวเนาะ
เออ
เคยเห็นเราติ อ้าวพ่อ
แม่ครัวมันก็อยู่หลังห้านเนาะมันบ่ได้ไปอยู่หน้าห้านก็เลยบ่เคยเห็น เอาลงไปใช่แล้วครับ
แม่หน่อยลงลงหันแล้วเนาะ
มันคือหยังล่ะ
นี่ยังแน่
มีข้าวสารนะครับ
หุงข้าวสารสามถุงไก่
ไก่เอามาลงนี่ล่ะบ่
พ่อบ่ล่ะที่ถังหน่อยครับ
อ๋อ
เดี๋ยวก็เฮ็ดกินเดี๋ยว
เดี๋ยวไปเฮ็ดกินแล้วครับนะว่างกับรถ บัตรเช่าจักบาทครับมื้อแรกนี่
ฟรี
ฟรีเลยครับงาน
โอ้งานฟรีบ่แม่
ฟรีตลอดเลยครับ
งานฟรีไหม
ก็ตอนผมสิขยายออกมาบักไกลๆบ่
เออ คนเป็นตะหลายเนาะ
ว่างวดก้อนนี่งวดก้อนนี่คนสิ
บ่รู้คือกันจ้ะ
ไปแล้วรถน้ำแข็งคัน
กลับเครื่องหนึงมันมีหม่องเขา
โอ้
ทั้งนั้นมันเหมือนไปวู
มันเอาเบิดแล้ว
เอ๊ะ อัน
งานฟรีนะครับกินนี้
ได้ยกสอบเขายกบ่ได้หรอกเด้อ
เดี๋ยวยกให้
ยกไปใส่
ยกลงรถ
เดี๋ยวยกลงใส่ยกลงไกลๆเอาสะดวกเดี๋ยว
เรือให้เพิ่นยกลง
เจ้าเหย้าเจ้ายกไกลเดี๋ยวข่อยยก
จะยกให้
ผมเขาเอง
โอ้งานฟรีนะครับคืนนี้งานฟรีกำลังตั้งเวทีครับ
นี่หามือหาขึ้น
งานฟรีโฆษณาชวนพี่น้องมาเบิ่งให้แหน่จ้า
มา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 อยู่แล้วล่ะงานฟรี
งานบุญ
อันถ้างั้นสั่งให้เลยได้จ้ะ
ห่าง
จ้ะ
สิยังเนี่ยยายหนุ่ย
รถน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
อืม
ยายบูเขาบ้าน
เอาแล้วแล้วมูลอะไรพอว่างแล้วมูลอะไรนี่นี่ว่างนี่ก็ได้เดี๋ยว
อืม
จ้ะ
แม่นพันสี่พันห้าบ่เดี๋ยวนี้
ยัง
ข้าวสารนี่
พัน
สี่สิบ
ฮะ
สี่สิบสี่สิบโล
พันเท่าใดน้อนี่
พันสอง
อืม
อันนี้มันเขาเหนียวกาฬสินธุ์
เพราะว่าข่อยสินัดเอาไปเบิ่งงัวบ่ายโมง
งานบุญงานฟรีเนาะเจ๊หนุ่ย
เอาเอามอไซค์ไปเดี๋ยวค่อย
งานนั่นฉลองอุโบสถ
เจ้าฮู้หรือบ่ว่างานฟรีนี่
หูแล้ว
ฮะ
หูแล้ว
โอ้โอ้แดดคักแดดแน่เนาะ
แม่นอยู่ครับ
กลางคืนหนาวบ่บ่หนาวเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
บ่ข่อยเฮ็ดเองดอก
การใช้ขนาดเดือนกุมภาเลยค่ะมีหน้า
อืม
มันจะเอาอัน
เมษาแล้ว
เขาสิอยู่จั่งใด
หน้าข่อยเจ้าสิได้เอิ้นอีหน้าแหล่คือเก่า
ไปเอาเบิ่งงัวหน่อยเดี๋ยวบ่ต้องไปมาไปเงี้ยแหลมกำลังกินนั่นกล้วยทอดบำบามเนี่ยนะ
เลาไปไสล่ะบุ
ข่อยว่าโอ้ยตื่นแต่เช้าแต่ป๋าเลยเนาะ
ไปแล้วรถมาหับไปแล้วว่าฉันไล่ให้ฟังเมื่ออื่นไปชัยภูมิมื้อ
นอนอิ่มแล้ว
เออ
ฮื้อโคราช
มื้ออื่นคือโคราช
มื้อตือไปอัน
โคราชสองมื้อแม่นบ่
เออ ไปโคราชแล้วก็ไปปราจีน
จีน
ปราจีนแล้วก็ไปอารัน
อารัญ
เงิบอารันแล้วระยอง
ระยองบ่มีเลยบัดนี้
ลูกปึ๊บปับไปเลย หารถค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อ
ครับผมครับ
อย่าลืมเด้อถ้าเห็นรถน้ำแข็งบอกไม่หนูนะ
ครับเพราะว่ามันจะมีรถรถเขาจะมาส่งหมู่นี่หมดล่ะ
อืม
ว่าสิมาอ่านไกลฉันจะบ่เดาก่อน
บ่น่าดอก
ยังแดดฮ้อนอยู่
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีบ้านนี่มันมีคนแลนน้ำแข็งอยู่เด้เดี๋ยวเขาไปบอกเพิ่นเพิ่นโทรส่งหน่วยงานเอาของมาก็ได้
จ้า จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวของบอกพี่ผู้เอาน้ำแข็งน้ำแข็งเดี๋ยวไปเอา
อืมมันแดดฮ้อนแห้งแหม
ร้อนคัก
อืม
ฮอดฮอด
เจ้าคืออยู่จั่งใดซั้นนี่
เอาผู้ใดนมาถามฉัน
แล้วก็หน่อยก็มาลงแล้วนั่นนั่นมอไซค์คันนั้น
อันยายหนุ่ย ยายหนุ่ยเจ้าคืออยู่ไหนจัก
ป๊าดเบิ่งจับเบิ่งโทรศัพท์ข้อย
สิ สิฮ้อนสิหนาวข้อยบ่เคยลงรถข้อยอยู่แต่นี่ซั่นเนาะข้อยนอนตารางบ่เป็น
เออ
อืม
พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องโอ๊ยร้อนคัก
มาได้หมด
ตามมันเงียบ
ไปหาซื้อนมเย็นกินก่อนนะหวานหวาน
ไปซื้อมาฝาก
โอ๊ยบ่ย่างมาเด้อพู้นรถจอดอยู่พู้น
ใส่
พู้นในโบสถ์พู้นข้างโบสถ์พู้นอ่ะพ้อกันคลิปหน้าครับ
เอาตะกี้ข้อยเห็นจะจอดอยู่นี่
เจอกันคลิปหน้านะครับ
เอาการใช้โบกเพิ่นแนะนำมาทันครบเลยการใช้
เออ
ข่อยบ่พอใช้เด้นี่
พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ